เนี่ยครับพี่น้องทางขึ้น ไม่หมูนะครับขึ้นเขาไปเลย รถไถก็จะวิ่งยากเติบอยู่ นี่ครับมาตอนของขึ้นไปให้ทีมตัดทีมแบกแล้วครับพี่น้อง บรรยากาศโอ้โหดครับโหดโหด นี่ครับพี่น้องไม่หมูครับตัวมาถึงเรา มือตัดปรึกษากันใหญ่แล้ว เดี๋ยวไปดูข้างบนเดี๋ยวพี่น้อง ไปดูทีมงานแบก ดูทางว่าดูทางว่าพี่น้อง
สอบนี่ของเจ้าแม่นบ่
ฮะ
สอบนี่ของเพิ่น
นี่ครับโซนนี่ก็มีแต่คนหล่อๆครับ ในคนไหนหล่อเลือน้อยอ่ะ ติดติดลิขสิทธิ์แบบ ไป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 เด้อไหนไหนคนไหนคนไหน เออเสื้อสีส้มๆป่ะ แหมติดติดสามสิบห้าเตี้ยนะ นี่ครับกำลังจะกินข้าว
ใครอยู่หลังในเอามาส่งให้
นี่เขาให้เอาเขาขึ้นมาส่งครับเขาดีใจครับเขาได้กินข้าวบนสวน ขโมยเอาเด้หน่อยไปแปลงไหนก็ขโมยเอาทีละสองลูกสามลูกเด้น่ะ
ก็สิเต็มมาติ
นั่นแล้ว
ยังบ่มีรายได้ก็เลย
ดีครับตอนนี้กำลัง
กำลังสิซึ่ง
กำลังจะซึ่งแล้วครับเนี่ยครับกองทัพเดินด้วยท้องครับ
มากี่เขา มาเด้อมาเด้อ
มานับบองประโอนมากินข้าวน้ำกันวันนี้
อยู่ไสล่ะบัดนี้ ไปคนยังดาวสิมาผืนเดียวนะ
เท่าเก เท่าเก เท่าเกไม่สมกับสวนครับสวนอยู่ดาวดาวอังคารเท่าเกกลมเลยครับ
ทุ่งเอาบ่ได้บ่
นี่ละกว่าที่ฟ้องเจ้ากับวันนี้ละ
สวนอยู่บนดาวอังคารแต่เท่าเกกลมนี่ขยันคือไม่ขยันดอเองครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ขึ้นบนยอดเขาอังคารเลยทุเรียน ทุเรียนปลูกบนยอดเขาอังคาร นะครับกินเขาอิ่มแล้วครับนี่ใครนี่มันแล้วตอนนี้ นี่ครับอิ่มแล้วพักผ่อนนะครับ นักท่องครับนักท่อง ทีมงานแบกครับ เนี่ยครับรถไถลงไม่ได้เมื่อกี้ เละเป็นโจ๊ก นี่ครับหันมานี่กินข้าวอิ่มแล้วคือหุ่นดีเทมีแต่คนสวยๆบาทนี่ ได้โลละร้อยเด้อขาถูกบาทนี่ <laughs> เอาโลละร้อยเลยขาถูกวันนี้มีแต่คนสวยๆละบาทนี่โอ้ เจ้าของสวนก็สวยคักวันนี้ สวยอุปุเลย <laughs> โอ้นี่ครับพี่น้อง คนสวยแบกมาเลยครับ กล้ามเป็นมันมัน วันนี้ก็คุ้มเท่าแก เลี้ยงอีกแล้วครับ เท่าแกจมไหลก็เลยให้เลี้ยงเอง นี่ครับเลี้ยงบนเขาเลย นี่มือรับ ทำทุเรียนงามครับครับสวนแปลงนี่ ย่อเข้าแบบนี้เจ้าของสวนให้ทิปสองสามพันผลแล้ว เจ้าของสวนใจดีอะ ทำทุเรียนไม่มีหนอนเลยเนาะ ยกอะไร นี่ถ้าพูดเพราะๆนี่เจ้าของสวนเลี้ยงเราสามวันทำคืนบอกกลับบ้านเลย
แต่ข่อยยังได้ซื้อ
เงา นี่ครับพี่น้องมาถึงที่ลงแล้ว ในป่าเลยครับ จัดในป่าเลย ก็เสียสเสียสง นี่ครับพี่น้อง เถ่าเกเขาเลี้ยงแล้วจะเสร็จแล้วครับ นี่ครับมันต้องลงจากเขาครับพี่น้อง ข้างหลังเนี่ยเสร็จแล้ว เอ้าบอกให้ช่วยรับเลยตัวนี้ไหมก็เก่งแต่ว่า นี่ครับต้องมาอีกรอบหนึ่งครับพี่น้อง เนี่ย ข้างหลังนี่ก็ประมาณ ห้าร้อยกว่าโลครับ ลงเขาครับลงเขาลงจากลงจากดาวอังคารวันนี้
ใจแล้ว
ลงจากดาวอังคารครับ นี่พี่น้องได้ลำหนึ่งแล้วตอนนี้ ได้สองตันกว่าแล้วเกือบสองตันห้าแล้วตอนนี้ ฝนก็ตกดูไปเลยบรรยากาศ เครียดเลย เครียดเลยเครียดเลยครับพี่น้องฝนจะตกเลย นี่ครับ ไม่รู้จะขึ้นไปเอาได้อีกไหมรอบหนึ่ง ดูไว้พี่น้องไว้นี่ ทำงานแข่งกับฝนแล้ววันนี้ นี่ครับ เดี๋ยวจะไปลุยดูแล้วครับว่าขึ้นรอดไหมหรอก ขึ้นไปดาวอังคาร นี่ครับพี่น้องทางพอฝนตกแล้วรถไถยอมเลยครับรถไถยอมเลย ไม่เคยยอมอะไรง่ายๆนั่นนะมาเจองานนี่ยอมเลยครับ ต้องแมคโครอย่างเดียวครับ นะครับมือเบรก นี่ครับขึ้นไปได้เลยครับนี่ รถไถต้องยอมครับ ต้องแบกมา นะครับรถยนต์กอกสองครับกอกสอง ควรปราบเซียนครับ น้ำก็ นี่ครับพี่น้องเกือบหมดแล้วครับเกือบเสร็จแล้วเกือบเสร็จแล้ว เนี่ยผู้บ่าวกามใหญ่ครับ ยังไงดอกยางดีไหมนั่นน่ะฮะดอกยางดีบ่ โอ้ยลื่นปืดๆเลยซ้ำใส่จาระบีแล้วพี่น้อง เพื่อนน่ะทางที่เอารถไถขึ้นไป อยาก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 
นี่ต้องไปเบิ่งเหตุการณ์พร้อม
ต้องไปดูข้างล่างอันนี้ นี่ครับ ขาลงง่ายครับ ขาลงง่ายง่ายง่าย เจะของยอมเลย นี่ครับ นี่ครับของตกค้างครับ หยุดกันเป็นแถวๆแล้วครับตอนนี้ <laughs> ยอมยอมยอมวันนี้ ครับกินข้าวกินข้าวก่อน นี่ครับทีมงานต้อง ดอกยางอย่างดีก็ต้องยอมครับ ขนาดคนยังลื่นเลย รถไถขึ้นได้ก็สุดยอดแล้วนี่ถนนเส้นนี้ ทีมงานหน้าเหลืองเลยครับตอนนี้พระเอกตายตอนจบครับหนังเรื่องนี้พระเอกตายตอนจบ นี่ครับก๊อกสองก๊อกสอง หลับรอบสองครับ ฝนตกทำอะไรไม่ได้ นี่ครับก๊อกสอง โยนอีกรอบหนึ่งครับ ดูอะไร อีกนิดเดียวจะแล้วบ่แล้ว นี่ครับ พม่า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 ติดเกาะ
เจ้าต้องขึ้นคันนี้ก่อน
พม่าติดเกาะครับเนี่ย อิ่มแล้วดี นี่ครับพม่าติดเกาะ
ไฟสิได้เนี่ยยังอยู่นี่
ต้องลงมาแล้วครับนี่ลงมาทีละคนแล้วพม่าติดเกาะ นะครับต้องปีนบันไดครับ อันนี้เกาะสามครับไม่ใช่เกาะสอง เกาะสามเกาะสาม นะครับ ต่อสามทอดครับจึงถึง นี่ครับก๊อกสอง ก๊อกนี่เรียบร้อยครับพี่น้อง ก๊อกนี่เรียบร้อย นะครับ นู่นครับ นู่นครับพี่น้องไปเอานู่นเลยเนาะรีบๆ นี่ครับนี่แหละพี่น้องก็จะถึงตลาดต้องหลายขั้นตอนนี้แหละครับ ครับคลิปนี้